ค่ะ เรามาดูงบประมาณต้นทุนการขายของห้างหุ้นส่วนจำกัด 5 เกลอมะม่วงดองแช่อิ่มนะคะ โดยงบประมาณต้นทุนการขายนะคะของขนาด 150 กรัมนะคะ เราจะขายต่อปีอยู่ที่ 102,200 ถุงค่ะ ต้นทุนต่อหน่วยนะคะก็อยู่ที่ถุงละ 14.21674 บาทนะคะ โดยต้นทุนรวมนะคะอยู่ที่ 1,452,951 บาทค่ะ ขนาด 400 กรัมนะคะ เราจะขายต่อปีอยู่ที่ 38,325 กระปุกนะคะ โดยต้นทุนต่อหน่วยต่อกระปุกนะคะ จะอยู่ที่กระปุกละ 39.31874 บาทนะคะ โดยต้นทุนรวมนะคะจะอยู่ที่ 1,506,891 บาทค่ะ โดยรวมทั้งปีนะคะ เราจะขายสินค้าทั้ง 2 ขนาดนะคะอยู่ที่ 140,525 นะคะ และจะมีต้นทุนรวมนะคะอยู่ที่ 2,959,842 บาทนั่นเองค่ะ